สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาจัดกิจกรรมโฮมรูมนะคะ เรื่องปัญหาการเรียนการสอนเกี่ยวกับชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะคะ นักเรียนที่ใช้จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ค่ะ โรงเรียนที่ใช้จัดกิจกรรมนะคะ โรงเรียนวัดแม่เปียตำบลคลองหลัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาจัดกิจกรรมโฮมรูมอีกแล้วนะคะ ก็คือในทุกสัปดาห์เราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ ต่อวันนี้นะคะก็คือครูจะมาจัดกิจกรรมโฮมรูมนะคะ เรื่องปัญหาการเรียนการสอนเกี่ยวกับชั้นประถมศึกษาตอนปลายนั่นเองนะคะ ก็คือครูก็ต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ก็คือครูชื่อว่านางสาวกนกวรรณมิ่งทองนะคะ หรือว่าครูเปิ้ลค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่สองค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
ค่ะ ครูก็ชื่อนางสาววิญญพรสมนวลค่ะ หรือครูตองค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่สองค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
สาระสำคัญนะคะในการจัดกิจกรรมโฮมรูมในครั้งนี้นะคะ ก็คือเนื่องในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือโรคระบาดนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ส่งผลกระทบในหลายๆด้านอย่างมากมายนะคะ และเรื่องการเรียนการสอนนี่ก็เช่นกัน แล้วก็ทำให้ไม่สามารถนะคะ เด็กนี่ไปเรียนณที่โรงเรียนได้นะคะ ก็คือต้องทำให้แบบต้องมาอยู่กับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ บางครั้งผู้ปกครองก็ไม่มีเวลาในการมาสอนลูกหรือว่าสอนหลานหรือว่าให้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีผลกระทบ ก็ถือว่าจากการที่ว่าเราเด็กเนี่ยจะได้เรียนในโรงเรียนนะคะ ก็คือจะมีผลกระทบมากกว่านะคะ บางครั้งก็คือบางบ้านนี่อาจจะขาดคุณสมบัติด้านการ การใช้จ่ายหรือว่าการที่ว่าเราต้องเติมอินเทอร์เน็ตในการให้ลูกหรือว่าให้หลานของเราเนี่ยเรียนนะคะ มันก็มีผลกระทบมากมายนะคะ สาระสำคัญนะคะในการจัดกิจกรรมโฮมรูมในครั้งนี้นะคะ เนื่องในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ว่าส่งผลกระทบนะคะในหลายๆด้านมากเลยนะคะ ด้านอาชีพ ด้านการเรียน ด้านการงานทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็คือมีผลกระทบมากมายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คือหลักๆของเราเลยนะคะ ก็คือเรื่องการเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือทำให้เด็กนี่ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ ไปเรียนประจำได้นะคะ ก็คือทำให้พบปะกับครูได้แค่การผ่านออนไลน์ค่ะ การเรียนออนไลน์นี่มันก็ส่งผลกระทบหลายๆด้านนะคะ บางบ้านบางเด็กอาจจะมีเทคโนโลยีไม่ทั่วถึง เหมือนตัวอย่างน้องด้านะคะอันนี้นะคะก็คือ ในครอบครัวนี่อยู่กับคุณปู่คุณย่าแค่สองคนนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบ โทรศัพท์นะคะ มีได้แค่หนึ่งเครื่องภายในครัวเรือนนะคะ ก็คือมีแค่ของคุณย่าอย่างเดียวนะคะ เลยทำให้ ลำบากในการที่จะเรียนต่อหรือว่าการที่จะเรียนออนไลน์กันนะคะ เพราะว่า คุณย่าเนี่ยก็ต้องใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในการ โทรต่างๆเลยค่ะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยแบบบางครั้งก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้เข้าไป รับความรู้ในการที่ว่าคุณครูสอนนะคะ แล้วก็มันมีอีกเด็กๆหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่า พบปัญหาเดียวกับน้องด้านะคะ บางบ้านก็คืออาจจะ อินเทอร์เน็ต ไม่เข้าถึงไม่ทั่วถึงการที่ว่าไฟดับทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนได้หรือว่าบางบางเด็กนะคะ ผู้ปกครองก็คือไม่มีเวลานะคะ เนื่องจากว่าบาง บางผู้ปกครองนี่ต้องออกไปทำงานทั้ง ทั้งคู่นะคะ เลยทำให้เด็กนี่อยู่บ้านคนเดียวก็เลย ทำให้เด็กนี่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ เล่นหรือว่าเกี่ยวกับการเล่นเกม การดูหนังฟังเพลงมากกว่านะคะ ก็คือการที่ว่าเราไม่มี ไม่มีเหมือนกับว่าไม่มีการที่ว่า การเรียนการสอนหรือว่าการที่ว่าทำให้เด็กนี่อยู่ในโรงเรียนแบบ อยู่ในโรงเรียนเหมือนกับว่า เรียนเหมือนปกติได้ค่ะทำให้เด็กนะคะ บางครั้งเหมือนกับการที่ว่าไม่สนใจการเรียนทำให้แบบ การเรียนล่าช้ากว่านะคะ ก็คือแบบไม่สนใจเลย อาจจะลืมลืมทุกอย่างก็ได้นะคะ ที่เคยเรียนมา ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาที่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยนะคะ ก็คือเด็กที่กำลัง จะขึ้น มัธยมเนี่ยค่ะ ก็คือเด็กที่กำลังจะจบประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ถ้าเราไม่มีครูหรือว่าไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีรุ่นพี่ที่มีความรู้ในด้านการเรียนการสอนนะคะ ทำให้เด็กนี่ ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนได้ก็คือแบบ อยากจะเรียนอะไร แล้วเราต้องไปต่อหลักสูตรไหน เราที่เราเรียนมาเราชอบแนวนี้ไหมหรือว่าเราถนัดไหม เราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ไหมอันนี้ก็คือถ้าเราไม่มีครูหรือว่าไม่มีใครนะคะ ที่เป็น เป็นผู้ที่ว่าแบบมีความรู้นะคะ ในการมาให้ความรู้เด็กๆนี่ก็ทำให้เด็ก แบบขาดความรู้หรือว่าบางครั้งนะคะ เราไม่สามารถ แบบบอกตัวเองได้นะคะว่า เราชอบเรียนครู แต่คือเด็กอะค่ะชอบเรียนครู แต่ว่าถ้าเราไม่มีวิทยากรที่แบบเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาต่อในการศึกษา แบบที่จะเป็นครูเนี่ยค่ะ เด็กก็จะไม่รู้ว่าต้องเรียนยังไง ถ้าอยากเป็นหมอเราต้องเข้ายังไง ก็คือจะทำให้เด็กเนี่ยค่ะ ขาดโอกาสนะคะในการสอบถามต่างๆนะคะ ขาดความรู้นะคะในการที่ว่าจะมีครูมาแนะแนวนะคะ วันนั้นนะคะก็คือทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการแนะแนวนะคะ จะเป็นการแนะแนวนอกสถานที่ หรือว่าการจะเป็นแนะแนวในโรงเรียนนะคะ ก็คือ วันนี้นะคะก็คือในระดับชั้นที่จะมาแนะแนวนะคะ ก็คือนักเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจะมาแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ ในการที่จะไปศึกษาต่อหรือว่าปัญหาการเรียนการสอนต่างๆนะคะ ที่เด็กๆพบ พบปะทั่วไปนะคะ ทั้งด้านการที่ว่ามีปัญหาด้านผู้ปกครองเรื่องการเรียนการสอนวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดแนะแนวให้ความรู้นะคะ แล้วก็สอบถามทั่วไปค่ะ ต่อไปนะคะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาที่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อมากเลยนะคะ ก็คือเด็กที่กำลัง จะขึ้น มัธยมเนี่ยค่ะ ก็คือเด็กที่กำลังจะจบประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ถ้าเราไม่มีครูหรือว่าไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีรุ่นพี่ที่มีความรู้ในด้านการเรียนการสอนนะคะ ทำให้เด็กนี่ ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนได้ก็คือแบบ อยากจะเรียนอะไร แล้วเราต้องไปต่อหลักสูตรไหน เราที่เราเรียนมาเราชอบแนวนี้ไหม หรือว่าเราถนัดไหม เราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ไหม อันนี้ก็คือถ้าเราไม่มีครูหรือว่าไม่มีใครนะคะ ที่เป็น เป็นผู้ที่ว่าแบบมีความรู้นะคะ ในการมาให้ความรู้เด็กๆนี่ก็ทำให้เด็ก แบบขาดความรู้หรือว่าบางครั้งนะคะ เราไม่สามารถ แบบบอกตัวเองได้นะคะว่า เราชอบเรียนครู แต่คือเด็กอะค่ะชอบเรียนครู แต่ว่าถ้าเราไม่มีวิทยากรที่แบบเข้าใจเกี่ยวกับ การศึกษาต่อในการศึกษา แบบ ที่จะเป็นครูเนี่ยค่ะ เด็กก็จะไม่รู้ว่าต้องเรียนยังไง ถ้าอยากเป็นหมอเราต้องเข้ายังไง ก็คือจะทำให้เด็กเนี่ยค่ะ ขาดโอกาสนะคะ ในการสอบถามต่างๆนะคะ ขาดความรู้นะคะ ในการที่ว่าจะมีครูมาแนะแนวนะคะ วันนั้นนะคะก็คือทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการแนะแนวนะคะ จะเป็นการแนะแนวนอกสถานที่ หรือว่าการจะเป็น แนะแนวในโรงเรียนนะคะ ก็คือ วันนี้นะคะก็คือในระดับชั้นที่จะมาแนะแนวนะคะ ก็คือนักเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจะมาแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ ในการที่จะไปศึกษาต่อหรือว่าปัญหาการเรียนการสอนต่างๆนะคะ ที่เด็กๆพบ พบปะทั่วไปนะคะ ทั้งด้านการที่ว่ามีปัญหาด้านผู้ปกครองเรื่องการเรียนการสอนวันนี้นะคะ ก็จะมา พูดแนะแนวให้ความรู้นะคะ แล้วก็สอบถามทั่วไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังให้เด็กนะคะ ดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการแบบ เราจะทำอย่างไรถึงจะ เข้าใจในการที่ว่าครูไม่ได้สอน แต่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ แล้วก็ทำยังไงถึงจะทำให้เด็กนะคะ แก้ปัญหาด้านการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยให้เด็กนะคะ ดูเคสของเด็กคนอื่นนะคะ ที่เขาตั้งใจเรียนแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ในการเรียนค่ะในต่อไปเราก็มาดู นี่เลยค่ะ
เรียนออนไลน์หมดไฟไม่มีสมาธิเลยเนาะงั้นต้องไปเติมไฟครับ จริงๆแยกกันก่อนนะแยกแยกโควิดออกไปก่อนนะแยกเรียนออนไลน์ไปก่อนนะลองชวนนึกย้อนไปดูว่าเคยมีช่วงหมดไฟไหมแล้วทำยังไงทำแบบเดิมเลยครับไปหาแรงบันดาลใจ เดินเล่นไปถ่ายรูปไปเที่ยวคาเฟ่ชิคๆนะชีวิตเรามันต้องการความสมดุลครับบางทีถ้าเราอยู่กับเรื่องเรื่องเดียวตลอดเช่นแบบโอ้โหเรียนออนไลน์เครียดไม่มีอะไรทำเครียดเครียดไม่รู้ทำอะไรเครียดไม่รู้ทำอะไรมันก็วนครับลองเติมไฟทำอย่างอื่นดูพอเติมไฟมีไฟในชีวิตมากขึ้นเชื่อเลยนะครับว่ากลับมานั่งเรียนออนไลน์แล้วจะเรียนรู้เรื่องมากขึ้นสมาธิจะมามากขึ้นครับ ปกติเลยครับถ้าเจอแบบนี้ถ้าใครบอกว่าเรียนออนไลน์แล้วโหชิลสบายเนี่ยไม่ปกติเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเรียนออนไลน์แล้วมันยากกว่าเรียนปกติครับไม่ได้ยากแค่คนเรียนนะคนสอนก็เป็นการเรียนออนไลน์เนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีมนุษย์เราเนี่ยหมดแล้วครับการคงสมาธิแต่ว่าเวลาตอนนี้เรียนจริงเป็นไงชั่วโมงนึงบางท่านลากไปสองชั่วโมงนะดังนั้นจริงๆไม่แปลกเลยครับที่เรียนไม่รู้เรื่องความสำคัญคือเราเริ่มต้องต้องจับสังเกตตัวเองว่าเราเรียนอะไรที่ไม่รู้เรื่องบ้างเช่นบางคนบอกว่าเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาไม่รู้เรื่องเอ้ยถ้าเรียนเนื้อหาไม่รู้เรื่องไม่ยากเตรียมตัวมาก่อนดิเอาตารางสอนมากางเลยว่าวันนี้เรียนเรื่องอะไรไปขอชีตรุ่นพี่มานะครับพอมาเรียนแล้วมันมีอะไรที่คำที่คุ้นหูที่เราเคยได้ยินที่มันทำให้เรารู้สึกเราเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ เรียนออนไลน์แล้วเหงาแล้วบรรยากาศไม่เหมือนในห้องถูกต้องครับนั่นบรรยากาศมันไม่เหมือนในห้องอยู่แล้วเพราะมันอยู่กับตัวเองนะวิธีแก้ไขจริงๆก็คือช่วงเย็นบางทีมีนัดวิดีโอคอลกับเพื่อนนัดมา meeting กันนะครับได้เจอเพื่อนบ้างแลกเปลี่ยนกันนะใส่ emoticon ใส่สติ๊กเกอร์หน้าร้องไห้หน้ายิ้มหน้าแดงนี่นะก็สนุกดีนะครับแล้วก็ระหว่างเรียนอาจจะจัดเรื่องของสถานที่ให้ให้เหมาะสมเช่นบางคนมีรูปเพื่อนคนนี้มาวางข้างๆเรารู้สึกอุ่นใจบางคนใช้รูปแฟนนะ ใช้รูปแฟนหรือบางคนนะใช้รูปอาจารย์ที่โหดที่สุดในคณะเอามาตั้งเหมือนคล้ายๆขู่ไว้อาจจะไปขออาจารย์ถ่ายรูปให้หน่อยเช่นอาจารย์ชี้มาที่กล้องนี้นะครับแล้วเราเอามาวางไว้อาจจะทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น ก็เป็นเป็นใครก็คงไม่กล้าเปิดครับ ถ้าต้องเปิดจริงๆนะ อย่างแรกเลยจัดบ้านสักนิดนึงนะ อาจจะซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาสักแผ่นแปะไว้ข้างหลังให้ให้ไม่เห็น หรือบางทีลองหามุมนิดหน่อยก็ได้ครับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือถ้าเป็นโปรแกรมบางโปรแกรมเช่นเช่นโปรแกรม Zoom มันสร้างไอ้ฉากหลังได้นะ เราเลือกรูปภาพสวยๆเลย บางคนแบบเลือกโอ้โหเป็นเป็นดาวดาวเสาร์เลยก็ใส่ไปข้างหลังเป็น background ได้เลยนะ บางทีกลายเป็นสนุกนะครับ สนุกมากกว่าบทเรียนที่ต้องเรียนเอง มันทำให้เกิดแรงจูงใจไหมนะ บางทีแต่ละวันเราต้องมานั่งลุ้นนะว่าแบบเฮ้ยวันนี้เพื่อนจะใช้ background อะไรวะพอเพื่อนใช้ background นี้แล้วก็เฮ้ยไม่ยอมอยากแข่งมั้งแต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ววัยรุ่นนะเป็นธรรมดาเลยนะครับวัยรุ่นบางทีคิดเยอะอะเรื่อง background เรื่องนี้บางทีก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกันว่าเราอับอายไม่ค่อยกล้าให้อาจารย์เห็น หรือวัยรุ่นบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนเพื่อนล้อว่าแบบโอ้โหบ้านรกโอ้โหบ้านไม่มีอันนั้นหรอไม่มีนี่หรอก็รู้สึกเปรียบเทียบตั้งสตินิดนึงว่าแบบเออเรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นประเด็นในวัน
ค่ะ เด็กๆก็รู้จักครูกันแล้วใช่ไหมคะ ครูชื่ออะไรคะ
ครูพี่ตอง
ครูก็จะมาพูดถึงลำดับกิจกรรมโฮมรูมของเรานะคะ ในคาบกิจกรรมโฮมรูมเราก็จะเจอกันทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ระหว่างครูที่ปรึกษาและตัวนักเรียนเองค่ะ วันนี้ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมโฮมรูมก็จะช่วย ให้กล้าให้เด็กกล้าแสดงออกในสิ่งต่างๆ ที่เด็กไม่กล้าแสดงออก จะช่วยให้เด็กเกิดความมั่นใจตัวเองมากขึ้น และกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะครูก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาการเรียนการสอนของพวกเรานะคะว่าแต่ละคนนี่มีปัญหาอย่างไรบ้างก็คือคนไหนที่ว่ามีปัญหาเรื่องการเรียนเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการเรียนไม่เพียงพอหรือว่าเรื่องต่างๆก็คือ ถามได้เลยนะยกมือถามครูได้เลยนะคะครูมีคำตอบทุกคนเท่าที่ตอบได้นะคะ ไหนใครมีปัญหาอย่างไรบ้าง
เอา ไอ้ย่า
ปัญหาอะไร
ครูคะหนูเรียนไม่รู้เรื่องค่ะ
เรียนไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
จากการที่เราเรียนไม่รู้เรื่อง ค่ะต่อไปนะคะครูก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาด้านการเรียนการสอนของพวกเรานะคะว่าในแต่ละคนนี่ มีปัญหาอย่างไรบ้างเกี่ยวกับ เรียนไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เข้าใจในเรื่องที่ครูสอนหรือว่าทางบ้านมีปัญหาด้านเทคโนโลยีเข้าไม่ถึงอะไรแบบนี้ก็คือถามครูได้เลยนะคะ แล้วน้องๆคนไหนหรือว่าเด็กคนไหนนะที่อยู่ ในระดับ
ไอ้ไรมึงอ่ะ
ที่อยู่ในระดับชั้น
เดียวอะ
ประถมศึกษาปีที่หกที่กำลังจะ ต่อระดับมัธยมก็คือถามได้เลยนะคะว่าเราจะชอบสายไหนอยากเป็นอะไรอยากเรียนอะไรไปประกอบอาชีพไหนได้บ้างไหนคนไหนอยากถามอะไรก่อน
รู้ค่ะ
เอาทีละคนค่ะทีละคน
เอาทีละคนค่ะทีละคนค่ะ
เอาถามเลยน้องเอิญ
ครู ครูคะหนูเรียนไม่รู้เรื่องค่ะ ต้องทำยังไงคะ
การที่เราเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ยครูถามก่อนนะอย่างแรกว่า เรียนไม่รู้เรื่องจากที่ครูอธิบายหรือเราเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าที่บ้านเรา มีแบบ พ่อแม่พ่อแม่ทำงานอะไรคะ มีขายของมีเสียงดังไหมที่บ้าน หรือว่าเป็นเพราะว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่สนใจในเนื้อหาที่ครูสอน
ค่ะ ที่บ้านขายของแล้วมีเสียงรบกวนดัง
ที่บ้านขายของมีเสียงรบกวนได้ไหม
ครูคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะอันนี้เคสนี้ก่อนอันนี้ ถ้าเราแยกไปเรียนในห้องได้ไหม เพราะถ้าเรายังเรียนอยู่ในบ้านโดยที่ว่ามีพ่อมีแม่ขายของอยู่เราก็จะเรียนไม่รู้เรื่องเราก็จะสนใจสิ่งรอบข้างมากกว่า ปรับตรงนั้นได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาคนต่อไปค่ะ
หนูค่ะ ครูสั่งงานเยอะเกินค่ะ หนูทำไม่ทันเลย ต้องทำไงคะ เรา
การสั่งงานเยอะเกินบางครั้ง ในการเรียนออนไลน์นี่ ทุกคนเลยจะมีงานเยอะขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนการที่เราเรียนในห้องเรียนจะมีครูที่ว่า คอยบอกคอยคอยคอยแบบ ให้ให้ให้การบ้านเราแบบเหมือนกับไม่ได้ให้การบ้านหรอกให้เราทำงานโดยในห้องเรียนอาจจะมีครูที่คอยคุมอยู่ แล้วเราก็ต้องอันไหนที่เราไม่เข้าใจคือเราจะสอบถามได้ แต่ถ้าสมมุติว่าในการเรียนออนไลน์นี่เราบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาน้อยใช่ไหมเวลาน้อยในการเรียนออนไลน์เพราะว่าเด็กมันเยอะแล้วในแต่ละครั้งในการเรียนออนไลน์นี่ มันก็จะมีแบบ เน็ตติดบ้างสะดุดบ้างหรือบางคนพ่อแม่อาจจะไปใช้ไปซื้อน้ำแข็ง ใช้ไปซื้อของต่างๆทำให้เราเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ที่งานเยอะนี่บางครั้งเราอาจจะไม่สนใจเดี๋ยวครูถามก่อนว่าเวลาครูสั่งงานทำในคาบไหมหรือว่าไม่ทำเล่น
ทำในข้าว
ทำในคาบแต่ว่าทำไม่ทัน เหมือนการที่ครูสั่งงานบางครั้งมันอาจจะเป็นตัวชี้วัดของพวกเราเหมือนเรา อยู่ อยู่ปอะไร
บอกค่ะ
อยู่ปหก ตัวชี้วัดของปหกมันจะมีอยู่มาแล้วครูก็จะสอนตามตัวชี้วัดของพวกเรายิ่งการที่ว่าเรามาเจอ โรคโควิดทำให้เราไม่สามารถเข้าไปเรียนรู้ที่โรงเรียนได้เราก็จะลำบากในการติดต่อสื่อสารหรือว่าการที่ว่าเราจะ เรียนรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า อาจจะปรึกษาครูได้แต่อาจจะปรึกษานอกเวลาหรือเวลาที่ครูว่างเพราะว่าการเรียนออนไลน์มันก็ต้องจำกัดเวลาด้วยโอเคไหนใครมีอะไรถามครูอีกบ้าง
ครูค่ะบ้านหนูไม่มีโทรศัพท์เลยค่ะ ทำยังไงดีคะ
เราอยู่บ้านใกล้เพื่อนไหม ใกล้เพื่อนในห้องเรียนเราไหม ถ้าอยู่บ้านใกล้ ใกล้เพื่อนในห้องนะบางครั้งการที่ว่า อันนั้นคือ ทางบ้านเรามีฐานะลำบากยากจนใช่ไหมเราก็อาจจะขอเพื่อนเรียนด้วยก็ได้ แล้วก็ช่วยทำงานกันด้วยก็ได้ เพราะว่าการที่ว่า เราไม่มีโทรศัพท์ตอนนี้ก็คือมันอยู่ในยุคที่ว่า โรคแพร่ระบาดอย่างมาก ก็คือทุกครัวเรือนแหละเกือบจะมีผลกระทบหมดแหละ ทั้งเรื่องการงานการเงินการเรียน ทุกๆอย่างก็คือมีปัญหาหมด เพราะฉะนั้นถ้าให้เราไปซื้อโทรศัพท์ เราก็งบประมาณมีไม่ถึง เราก็เลยต้องแก้ปัญหาสถานการณ์ล่วงหน้าก่อนอาจจะเรียนกับเพื่อนในชั้นเรียน หรือว่าอาจจะถ้ามีมีคอมมีโน้ตบุ๊กอะไรไหมที่บ้าน
Tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy ya.